นี่นะครับจริงๆเราพะวงมากเลยตอนตอนแรกอ่ะก็คือ เราไม่มีประสบการณ์ในในในเรื่องการทำอาหารเลย แต่ ก็ขอพนักงานเรานะประมาณแปดสิบคนนะขอทุกคนมาช่วยกัน อ่าเราเราจะตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับเพื่อทำอาหารมื้อเช้า เสร็จแล้วส่งส่งเขาเจ็ดโมงแล้วก็ทำอีกทีก็ส่งสิบเอ็ดโมงแล้วก็ส่งสี่โมง ก็ ประชาชนที่โดนกักตัวเสี่ยงสูงนะครับเราเราต้องต้องดูแลเขาทุกคนนะครับ หลังจากที่คนป่วยไปโรงพยาบาลสนามคนที่โดนกักตัวเราก็ต้องดูแลเขาอะครับประมาณวันหนึ่งประมาณพันพันแปดร้อยชุดอะ แรกที่ที่ประทับใจนะครับ ในครัวสนามเราก็คือการมีส่วนร่วม ทุกคนมีส่วนร่วมพนักงานเรา แปดเก้าสิบคนนะรวมทั้งสมาชิกสภารวมทั้งแม่บ้านอะไรก็มาช่วยกัน ความสามัคคีก็ ก็ประทับใจนะครับความสามัคคีความรับผิดชอบ ต้องยอมรับนะครับจริงๆแล้ว วันแรกๆเนี่ยก็พะวงกันนอนไม่หลับเลยนะครับว่าเออเราเราจะสามารถมีศักยภาพในการทำครัวได้ถึง ถึงวันละพันแปดร้อยชุดนะครับเพราะว่าแรกๆก็เก่งกันอยู่แต่ตอนหลังมาก็เออพอพอได้เริ่มทำแล้วทุกคนก็ช่วยกันทุกอย่างนะครับจากไม่เป็นก็เป็นตอนนี้ชำนาญมากนะครับเหตุการณ์เราเราจะไม่กังวลละเรื่องพวกนี้ครับ
ส่งส่งที่ไหน
ส่งส่งไปให้เจ็ดหมู่บ้านของเราเนี่ยกะ
อ่าอ่าอ่าหมู่จุดอักพักสิบสี่วันเนี่ยเนาะ
รับเพียงยองเพิ่นมาดูงาน <laughs> เมนูนะครับผมตอบตรงๆนะครับว่า ถ้าถามว่าชอบเมนูไหนนะผมคงตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า จะกินทุกมื้อจนจนจน เหมือนกับอร่อยทุกมื้อนะครับ ครับ การการทำโรงครัวสนามเนี่ย ถ้าพูดกันตามตามตรงนะ เราไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับก็คือมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาก็เราก็มาปรับใช้แล้วก็ ผมผมว่าเราได้ข้อคิดที่ว่า ถ้าความสามัคคีนะครับความสามัคคีอยู่ที่ไหนนะความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ ผมก็คงต้องขอขอบคุณ ส่วนราชการนะครับทุกส่วนตั้งแต่ท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ ที่มาร่วมบริจาคและสุดท้ายจริงๆก็คือพนักงานของเรานะครับที่วันนี้ ความสำเร็จที่ที่เราทำทุกวันนี้เพราะว่า เรามีความสามัคคีกันครับ